สวัสดีค่ะ ตอนนี้ช่องมุกตาพาเพลินนะคะ ก็จะเดินทางไปที่ศูนย์ใหญ่นะคะ ที่หน้าบิ๊กซีนะคะ เพราะว่าตรงนี้เพื่อนก็บอกคนแนะนำให้ไป อะไรคะดีๆค่ะ
ไปศูนย์ใหญ่ก่อนก็คือไปสอบถามก่อนถ้าไม่ได้เสียตังค์
ค่ะ
ถ้าไม่เสียตังค์ก็โอเคส่งซ่อมแต่ว่ามันต้องรอประมาณ1 เดือนถึง2 เดือน
ค่ะ
ที่ศูนย์ใหญ่เพราะว่าเพื่อนต้องยื่นเรื่องมันอยู่ในช่วงประกันแต่ถ้าให้เพื่อนซ่อมอ่ะก็จะรู้ผลวันนี้เลยแล้วก็เสร็จวันนี้คือเลยแต่ว่าเราต้องเสียตังค์คือตอนนี้เราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
งบที่จะมาซ่อม
เดี๋ยวเรา
นั่นนะ
ไปดูก่อนเนาะ
แมนถูกต้องครับ
ค่ะ อันนี้ก็เริ่ม ออกเดินทางเลยนะคะ ออกจากที่โรบินสันก่อนเนอกนะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาโรบินสันถ้ายังไงอ่ะ
ค่ะ ไปกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปที่บิ๊กซีสกลนครนะคะ ก็ทางเดิม
เดี๋ยวขออนุญาตอมลูกอมก่อน
เจ้า เอากุญแจรถโอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ ศูนย์ใหญ่แล้วนะคะ Oppo นะคะ หน้า บิ๊กซีนะคะ รถ ค่ะนี่ค่ะ ใช่ละโทรศัพท์ นี่ลืมโทรศัพท์นะคะเราไปเอาที่ใต้เบาะรถก่อนเนาะนะคะ นี่โซนใหญ่จะตรงข้ามกับบิ๊กซีนะคะ FC ตอนนี้ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังข้อมูลนะคะ ว่าจะซ่อมอะไรหรือเปล่าหรือยังไงอะไรยังไงเนาะนะคะ
อันไหนวะ
เราจะมาแล้วนะคะ ก็นู่นละมั้ง อันนี้ก็มี Oppo นี่ ฮะ นี่เหรอคะ นี่เหรอ อ่ะ
ประกันนี้ครอบคลุมไหม
ไม่ค่ะ ถ้าตกน้ำประกันทุกกรณี
ไม่ใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวจะต้องแกะทำความสะอาดค่ะ
ครับแล้ว คือเรา สมมุติว่าเราให้ดูอาการแล้วเราดูว่าไอ้ค่าใช้จ่ายมันจะเท่าไหร่อย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะหนูก็จะแกะเครื่องแล้วก็ทำความสะอาดค่ะแล้วก็จะเช็คว่ามีตัวไหนที่เสียบ้าง ถ้ามีตัวไหนเสียที่มันต้องเปลี่ยนนะคะก็จะแจ้งลูกค้าประเมินราคาก่อน ถ้าลูกค้าไม่ซ่อมก็ไม่ซ่อม
นะ อ๋อ
ถ้าลูกค้าตกลงที่จะซ่อม ก็อย่างถ้า มันโดนเยอะไหมอะคะ
ตกทั้งเครื่องเลย
ตกทั้งเครื่องเลย
ตกหนองน้ำนะ
ต้องดูก่อนว่ามันเสียหายเยอะไหมถ้าเสีย
ค่ะ
อ่าฮะ
หายแค่พวกกล้องซ็อกเก็ตเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ย
มันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ถ้าเปลี่ยนอะไรถึงจะมีค่ะถ้า
อ๋อ
ครับ
ทำความสะอาดไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ต้องแกะทำความสะอาดก่อน
อ่าให้เพื่อน
ครับแล้วนานไหมครับผม
ช่วงบ่ายๆน่าจะได้เพราะว่าหนูต้องเป็นคนแกะเองเพราะว่าช่างเขาไม่อยู่ช่างติดโควิด
บายบาย
อ๋อ ก็คือ
มา เรารอเราต้องไปรอนี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะรอนี่
ก็ ทำความสะอาดแล้วทีนี้ถ้า มันเปิดใช้ได้ปกติทุกอย่างเนาะแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ไม่อะไรนะมันไม่100%เหมือนเดิม ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีอาการข้างเคียงอย่างแบบเครื่องมันอาจจะร้อน บางอย่างบางทีมันอาจจะเราใช้อยู่ดีมันอาจจะเปิดไม่ติดอะไรแบบนั้นเพราะว่ามันเคยโดนน้ำไปแล้วอะค่ะ
อืม
มันไม่เหมือนแต่เราไม่รู้ว่าน้ำน่ะมันเข้าไปตรงซอกไปมันเป็นแผงวงจรข้างใน
อ๋อ ครับเราต้องแค่ดูตรงนั้น
เกิด ใช่ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีก
อ่ะ
ครับเอาอย่างนั้นก่อนก็ได้
เดี๋ยวแกะทำความสะอาดดูก่อน
ครับ
ค่ะ
ค่ะมันโดนนานหรือยังคะ
ประมาณ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เพิ่งมีเวลาเข้ามา
ที่มีการเปิดใช้งานชาร์จแบตอะไร ระหว่างก่อนระหว่างนี้ก่อนหน้านี้
มีตั้งแต่ตอนที่ว่า มันแบตมันยังไม่หมดไม่ได้ปิด แต่ตอนนี้มันดับไปแล้ว
ค่ะแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวหนูลองแกะดูเครื่อง
ค่ะ
ครับ
สะอาดดูก่อน
โอเคค่ะเราไปนั่งรอนะคะ
แล้วประกันอะไรนี้ไม่ต้องใช้ใช่ไหมครับ
ประกันไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขรับประกันแล้วมันตกน้ำตกความชื้นเพราะว่าเดี๋ยวจะดูแลอย่างอื่นให้
ครับ
อืม
เขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรให้หน่อย
เดี๋ยวเรานั่งพักอยู่นี้สักพักกันนั่งดีๆค่ะ
อืม
ส่วนวอยวัดค่าความชื้นค่ะ
ค่ะ
ถ้าปกติจะเป็นสีขาว
ค่ะ
อันนี้โดนความชื้นเป็นสีแดง
ว้าว
แล้วก็มีส่วนที่ช็อตตรงเมนบอร์ดนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
ตรงนี้ ส่วนนี้ค่ะ ตรงนี้
ครับผม
แล้วก็กล้องอันนี้กล้องนี้เป็นกล้องหลักก็คือความชื้นมันอยู่ข้างในกล้องเลยเรามองดูก็เห็นว่ามันเป็นลาย
ครับ
ค่ะ
มันไม่ออกค่ะอันนี้ถ้ามันเข้าไปแล้ว
อืม คือ ยังไงเราก็ต้องได้เปลี่ยนกล้องใหม่ตรงนี้
ใช่ค่ะต้องเปลี่ยนแล้วก็อันนี้ประเมินเมนบอร์ดนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันช็อตตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
อือฮะ
ค่ะ เนี่ยตรงนี้ด้วย
แล้วราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
เดี๋ยวหนูประกอบเครื่องคือหนูคัดพวกนี้ออกก่อนแล้วหนูประกอบเครื่องแล้วหนูก็จะ test ว่าอันไหนที่มันเสียบ้างหนูจะแจ้งราคาอีกที
ครับ
ค่ะ
บอร์ดตรงสองข้างเนี่ยที่มันช็อ
ครับ
หนูว่าเปลี่ยนแผนปุ่มออกให้แล้วหนูเปลี่ยนเอาอันใหม่เข้าไปมันก็ยังกดไม่ได้
อู้
ที่มันช็อตกระแสสวยเนี่ย
ทั้งหมดเท่าไหร่นี่
อันนี้ไม่ได้เสียตังค่ะหนูลองเปลี่ยนดูว่ามันจะได้ไหมแต่ไม่ได้เพราะว่าบอร์ดมันช็อต
อือฮึ
แล้วก็หน้าจอมันจะเป็นช้ำๆเนี่ยค่ะพี่เห็นไหม
อ่า
อ่ะตอนนี้หนูก็ประเมินราคาถ้าจะซ่อมนะคะ
โอ้
เมนบอร์ดนี้6,000 บาท หน้าจอ3,000
อืม
กล้องก็คือกล้องหลังกล้องตัวหลักตัวนี้
อ่า
1,200 นะคะแล้วก็กล้องหน้าตรง
อืม
มันก็เหมือนซื้อใหม่เลยเนาะ
นี้ที่มันมี <laughs> 700แต่ว่าตอนนี้ถ้าหน้าจอมันดับหนูตั้งค่าให้เคาะหน้าจอเอาเคาะหน้าจอแล้วมันจะขึ้นจะสว่างเพราะว่าสองข้างนี้มันกดไม่ได้ เวลาเราจะเพิ่มลดเสียงแล้วก็ค่อยมันจะมีแถบ
อ่าแต่ตอนนี้กล้องก็ใช้ไม่ได้
ใช้ได้ค่ะกล้องอะใช้ได้
ชัดแล้วอ่ะ
มันจะว่าชัดไหม มันก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ
แต่ระบบเสียงอะไรอะได้อันนี้ระบบสายเหมือนเดิมได้ค่ะ อันนี้จะเป็น
อ่ะอันนี้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นของค่าจากโรงงาน
อ๋อ
ก็เป็นกล้อง
ทำไงเราจะใช้ได้อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นกล้องหลักตัว1,200
อืม
อ๋อ
ก็จะประมาณนี้ค่ะแต่มันก็จะไม่ใส่วิ้งเหมือนเดิมเพราะว่ามันมีไอ้น้ำอยู่ข้างในมันเกาะไปแล้ว
ครับ
ข้างหน้า
ค่ะอันนี้จะเป็นกล้องตัวที่สองที่สามนี้
ค่ะ
นี้
อันนี้คือเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
แล้วก็อันนี้เป็นกล้องหน้า
แล้วเราจะใช้ยังไงอ่ะ
ไม่ค่ะอันนี้เป็นโหมด test ของหนูเฉย
อ๋อ
อันนี้เป็นกล้องหน้ากล้องหน้าก็จะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมันก็ใช้ได้ทุกตัวแต่ว่ามันก็จะไม่ชัดเหมือนเดิม
ครับ
ถ้าจะซ่อม สำหรับวันนี้ที่อาการตอนนี้นะก็จะเป็นอันนี้ค่ะแต่ว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าต่อไปไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีก ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าหน้าจอดับมันจะกดนี้ไม่ได้เอาอย่างนี้เดี๋ยวโหลดปุ่มไอ้นั่นมาเอา Easy Touch Easy Touch ที่มันเป็นกลมๆที่มันวิ่งในหน้าจอแล้วกด พี่ลองเอาซิมแต่หนู ยังไม่ได้เอาซิมเข้าไป test เอาซิมใส่
อ่าฮะ
ปุ่มสองข้าง
เราก็โหลดไอ้ตรง Play Store มา
ใช่ค่ะโหลด Easy Touch ตรง
แบบไหน
เอา ได้
ให้ก็โหลดมาเลย
อ่า แต่เราไม่สามารถที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมได้ใช่ไหมครับ
ภาษาไทยเครื่องเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ ไอภาษาอังกฤษเมื่อกี้นี้โหมด test ของหนูเฉย
อ๋อ
อ๋อ
เครื่องทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม
แต่ Wi-Fi สัญญาณใช้ได้ปกติใช้ได้หมดเลยพวก ทุกอย่างยกเว้นไอ้บอร์ดสองข้างที่มันไหม้เพราะว่าน้ำน่าจะเข้าไปตามรูไอ้นี่
อ๋อ
อื
ครับ
เนี่ยเข้าไปในรู
ม ค่ะ
ทุกอย่างคือใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าบอร์ดสองข้างนะใช้ไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าปุ่มสองข้างนี้กดไม่ได้แล้ว เพราะมันไหม้ตรงนั้น
อืม